สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนัง วันนี้เราอยู่กันกับภาพยนตร์เรื่อง Tai chi hero สอง คนเล็กหมัดเหล็กมันเออหมัดเหล็กตัน ผ่านมานานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้ทำภาคต่อคนเล็กหมัดเหล็กเนี่ยนะครับน่าจะ สามสี่ คลิปได้มั้งสาเหตุที่ออกมาเนิ่นนานเนี่ยก็เพราะว่าคนดูมันน้อยครับเลยไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำสปอยอะไรที่ไม่ใช่หนังสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ไม่มีคนดูเลยผมก็งงมากไม่รู้ติดสัตว์ประหลาดหรือว่าติดเราสปอยหนังกันแน่คนดูยังไงครับเนี่ยฮะยังไงแต่สำหรับใครที่อยากจะฟังสปอยภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์และกดจับใจไกกันด้วยนะครับและถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังสปอยกันเลย Netflix Theater Account ไทยราคาถูกสามารถดูได้ทุกเรื่องโดยคุณภาพความคมชัดระดับ สี่ เค Ultra เอช ดี ที่เริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นหรือถ้ามาคนเดียวก็สามารถสมัครได้ไม่ต้องหารกับใครแต่ถ้าอยากจะแชร์กับกลุ่มเพื่อนๆเราก็มีแพ็กเกจใหญ่ที่คุ้มค่ามากมายเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูหนังระยะยาวไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณภาพเพราะเรามีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประวัติการดูไม่มีหายสามารถดูได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาทั้งคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนสมาร์ททีวีหรือกล่อง Android และท่านที่สนใจสมัครหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอ็น เอฟ Theater หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านซ้ายมือของจอนี้ได้เลยครับ คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย หลังจากที่หมู่บ้านเฉินได้จัดพิธีแต่งงานให้กับช้างลู่ฉานที่ดันโดนมาฝึกวิชาแต่ไปไงมาไงได้ทั้งวิชาได้ทั้งเมียต้องบอกว่าภายในปฐพีนี้ไม่มีใครโชคดีเท่าไอ้หนุ่มช้างลู่ฉานนี่แล้วล่ะครับแต่แทนที่เรื่องทุกอย่างนั้นมันจะออกมาดีกลับกลายเป็นว่าในช่วงต้นของการแต่งงานขึ้นส่งทั้งคู่เข้าเรือนหอพวกเขากลับถูกขัดขวางจากสองจอมยุทธไร้นามที่โผล่มาถึงก็จัดการปาหมวกจุบฟิว แต่โชคดีหน่อยที่น้องสามลูกชายคนกลางของท่านอาจารย์เฉินได้เข้ามาขัดขวางไว้ก่อนแต่ก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดเลยเขาก็พบว่าผู้ที่เข้ามาขัดขวางนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือพี่ใหญ่ที่มีนามว่าเฉินจ้าหยางผู้ซึ่งเคยจากหมู่บ้านไปเมื่อนานแสนนานมาแล้วโอ้โหพี่ใหญ่นึกว่าใครที่แท้ก็พี่ใหญ่นี่เองยังไงของมึงวะน้องรักและที่เขามาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อก่อกวนงานแต่งแต่อย่างใดแต่ได้ข่าวว่าน้องสุดท้องคนสวยกำลังจะแต่งงานเลยอยากเข้ามาแสดงความยินดีเพียงเท่านั้นในค่ำคืนของวันเดียวกันนั่นเองทุกคนในหมู่บ้านก็จัดงานเลี้ยงกันเอิงกระเลิกยกเว้นแต่สองพ่อลูกอีเหนียงและท่านเจ้าสำนักเฉินได้ขึ้นมาปรึกษากันบนหลังคาและเฝ้าดูอาการไม่เต็มบาทของเจ้าลู่ฉางที่ตอนนี้มันกำลังกินใบไม้เป็นว่าเล่นท่านพ่อข้าได้ผัวไม่เต็มบาททำไงดีท่านพ่อก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนหรอกนะแต่ที่เห็นว่าเขาไม่ค่อยเต็มเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะตุ่มสามบุปผาที่อยู่บนกระบาลเขาทำให้เขากลายเป็นคนเอ๋อเจ้าสามารถช่วยเขาได้โดยการขึ้นเตียงแล้วก็ป๊อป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 เจ้าน่าจะเข้าใจสิ่งที่ข้ากำลังจะสื่อพอพูดตรงๆไม่ได้เด็กมันดูเยอะ ซึ่งอีเหนียงเองก็ไม่อยากจะทำเรื่องไร้ยางอายแบบนั้นหรอกนะครับถึงแม้ว่าเธอกับเขาจะแต่งงานกันแล้วก็ตามพร้อมกันนั้นอีเหนียงก็ยังถามถึงเรื่องของพี่ใหญ่ที่ท่านพ่อเนี่ยดูจะไม่แสดงอาการต้อนรับพี่ใหญ่เอาซะเลยเรื่องที่เกิดขึ้นมาก็นานมาแล้วยังไม่ยกโทษให้กับพี่ใหญ่อีกเหรอแต่ท่านเจ้าสำนักเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรพูดออกมาเพียงแค่ว่าเจ้ามองไม่เห็นสิ่งที่เขากำลังหลอกลวงพวกเจ้างั้นหรือก่อนจะใช้วิชาตัวเบาลอยจากไปหลังจากนั้นอีเหนียงก็มาปรับความเข้าใจกับฉานลู่ฉางว่าทั้งสองคนถึงแม้จะแต่งงานกันก็ใช่ว่านายจะได้ดำดำดำฉันเราทั้งคู่จะอยู่ในฐานะศิษย์กับอาจารย์ต่อไปนี้ให้เรียกเขาว่าอาจารย์เมียโอ้โหเห็นอนาคตเลยกูอาจารย์เมียกลายเป็นพ่อบ้านกังฟูซ่าไปซะแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาเดินไปในตลาดเพื่อหาอะไรลงท้องก็พบว่าทุกคนเนี่ยมีท่าทีรังเกียจและไม่ยอมขายอาหารให้กับเขาจนกระทั่งพี่ใหญ่เฉินจ้าหยางได้เข้ามาเรียกให้เขาไปเอาซาลาเปาและเรียกขึ้นไปคุยส่วนตัวก่อนจะชมเขาว่าเจ้าช่างเป็นผู้ชายที่โชคดีจริงๆที่ได้ตำตำตำกับน้องสาวคนสวยของข้าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะอาจารย์เมียไม่อนุญาตลู่ฉางจึงขอร้องว่าพี่ใหญ่เนี่ยช่างเก่งกาจสมคำล่ำลือท่านสามารถช่วยสอนมวยอ่อนให้ข้าจะได้หรือไม่พอได้ยินคำชมว่าเก่งกาจอย่างนี้อย่างนั้นจ้าหยางเลยจัดให้จัดการโชว์มวยอ่อนสำนักเฉินโยกซ้ายแล้วก็โยกขวายืนมือซ้ายมาจับมือกันมั่นเดี๋ยวนะจนกระทั่งเมื่อหยางลู่ฉานเผลอเขาก็จัดการใช้เข็มหมุดที่แอบซ่อนไว้ที่ปลายนิ้วปักไปที่ตุ่มสามบุปผาของฉางลู่ฉานจนเขาไปเปิดโหมดกอดเขาทำร้ายหมู่บ้านเป็นว่าเล่นไม่ว่าจะมีจอมยุทธหน้าไหนก็ไม่สามารถที่จะหยุดช้างลู่ฉางได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาขาวเชียวหมัดมวยพี่ไม่เกี่ยงแต่ถ้าตาขาวพี่ขอเลี้ยงดีกว่า
ซึ่งเขาก็ได้มนุษย์เมียเข้ามาห้ามเขาไว้จนเขาสลบไปไม่นานนักเรื่องราวผ่านไปได้สักชั่วโมงทุกคนในหมู่บ้านก็มาประชุมกันว่าเราควรจะไล่ไอ้หมอนี่ออกไปจากหมู่บ้านซะนี่มันปีศาจชัดๆแถมระฆังแดงใจกลางหมู่บ้านก็ยังสั่นละลิกละลีมันเป็นลางบอกเหตุว่าไอ้หมอนี่เนี่ยจะนำพาความชิบหายเข้าสู่หมู่บ้านเฉินของพวกเราเหมือนที่มีพระธุดงค์เคยทำนายไว้เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วโดยคำทำนายนี้นะครับมีไว้ว่าเมื่อใดก็ตามที่หมู่บ้านเฉินรับศิษย์ภายนอกหมู่บ้านนี้จะต้องเผชิญกับความชิบหายในทันทีให้สังเกตระฆังใบนี้ไว้เมื่อใดที่มันสั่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 นซ่าเมื่อนั้นพวกเจ้าจะพบกับความวิบัติและด้วยความกลัวในคำทำนายหลายร้อยปีพวกชาวบ้านเลยต้องการที่จะไล่ลู่ช้างออกแต่ในตอนนั้นท่านเจ้าสำนักเฉินนั้นไม่อยู่นะครับทุกคนเลยลงมติว่าจะขับไล่ช้างลู่ช้างออกจากหมู่บ้านโดยไม่ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านอย่างท่านเจ้าสำนักซึ่งภรรเมียเองก็ห้ามไว้ว่าพวกท่านตัดสินใจกันแบบนี้ไม่ได้นะจนกระทั่งท่านเจ้าสำนักเฉินได้โผล่ออกมาและบอกว่าพวกเจ้านี่ไม่รู้อะไรข้าจะบอกความจริงนี้ให้ก่อนจะหยิบเอาแผ่นกระดาษที่เป็นการติดต่อกันระหว่างผู้ทรยศอย่างฟางจือจิ้นลูกบุญธรรมที่ข้าเคยอุปถัมภ์และหันมาแว้งกัดหมู่บ้านโดยการยกกองกำลังทหารเข้ามารุกรานก่อนจะถูกข้าจับโยนตะเพิดหนีไปการที่เจ้ามาคราวนี้ก็คงจะแอบทำอะไรมีดีมีร้ายต่อหมู่บ้านข้าอีกสิเมื่อพูดจบท่านอาจารย์เฉินก็ไปกระซิบบอกกับฉางลู่ฉางว่าเอาเจ้าน่ะจัดการไปสั่งสอนให้พี่ใหญ่เจ้ารู้ซะบ้างว่าแถวนี้เนี่ยใครย่ายในตอนแรกฉางลู่ฉางก็กล้ากลัวนะครับเพราะว่าท่านพี่ใหญ่เนี่ยช่างแข็งแกร่งซะเหลือเกินแต่ด้วยสายตาของมนุษย์เมียกับคำสั่งของพ่อตานั้นใช่ว่าใครจะขัดคำสั่งได้ ง่ายๆก็จัดการเข้าต่อสู้กับพี่ใหญ่ในทันทีซึ่งเมื่อซัดกันไปซัดกันมาเนี่ยทันทีที่หมัดของเขากระทบเข้าไปที่หน้าอกของท่านพี่ใหญ่เขาก็รู้สึกถึงความหนาของเกราะก่อนจะตัดสินใจใช้ฝ่ามืออื้อหือคนโกหกอัดกระแทกเข้าไปที่หน้าอกนั้นจนร่างของเจ้าหยางลอยออกไปพร้อมกับเศษเสี้ยวของฟันเฟืองและอุปกรณ์ตัวช่วยทั้งหลายและนั่นก็เป็นคำตอบว่าทำไมพี่ใหญ่ของพวกเจ้าถึงเก่งกาจนักนั่นก็เพราะว่าเครื่องทุ่นแรงที่เขานั้นประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองไอ้ยะนี่มันไอรอนหยางและนี่ก็เป็นสาเหตุเดียวกันที่ท่านเจ้าสำนักเฉินนั้นไม่ยอมรับในตัวลูกชายคนโตเพราะเขานั้นไม่เอาไหนในเรื่องการฝึกกังฟูแถมยังชอบประดิษฐ์เครื่องมือของฝรั่งมาอวดอ้างความเก่งกาจของตัวเองอีกด้วยเมื่อเห็นว่าตัวเองถูกจับได้จาหยางก็รีบหนีออกจากหมู่บ้านด้วยความอับอายพร้อมกับภรรยาของเขาซึ่งก็มีทั้งน้องสาวและน้องเขยออกไปส่งด้วยความเป็นห่วงก่อนที่อี้เหนียงจะส่งท้ายพี่ชายว่าสักวันหนึ่งท่านพ่อจะเห็นความดีในตัวท่านและตัดกลับมาอีกด้านหนึ่งของเรื่องฟางจือจิงที่หลังจากผิดพลาดการบุกหมู่บ้านในภาคแรกในตอนนี้เขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้าฝรั่งก่อนจะสถาปนาตัวเองขึ้นรับตำแหน่งขุนนางและวางแผนที่จะเอาคืนหมู่บ้านเฉินให้หนักหนาสาหัสให้สมกับที่เขานั้นได้สูญเสียคนรักและเมื่อเขาได้ทำการสั่งทหารไปจับตัวอดีตพี่ชายอย่างเฉินจ้าหยางและภรรยาของเขามาไต่สวนในข้อหาที่ตัวของเขานั้นทำภารกิจแทรกแซงหมู่บ้านไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยเนี่ยจ้าหยางก็ยังมีข้อมูลที่เขานั้นสามารถที่จะนำมาใช้ปักปั๊มหมู่บ้านเฉินได้นั่นก็คือในอดีตหยางลู่ช้างนั้นเคยรับใช้นิกายเทียนหลี่ที่เป็นกบฏต่อประเทศจือจิงจึงมีเหตุผลที่จะทำลายหมู่บ้านให้สิ้นซากได้โดยการขอความช่วยเหลือไปยังผู้ว่าให้สนับสนุนปืนใหญ่ของฝรั่งเป็นจำนวนสามกระบอกเพื่อปราบกบฏเทียนหลี่ที่ได้หลบหนีไปยังหมู่บ้านเฉินนั้นให้สิ้นซากซึ่งผู้ว่าเองก็ได้จัดให้ตามคำขอนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นทำให้อยู่ๆวันหนึ่งเฉินจ้าหยางกับภรรยาที่เริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้หมู่บ้านนั้นตกอยู่ในภัยอันตรายเลยจัดการที่จะสร้างปีกสวรรค์อาวุธที่โคตรทันสมัยของเขาขึ้นมาใหม่เพื่อที่เขานั้นจะได้ไปช่วยเหลือหมู่บ้านได้ทันท่วงทีทางฝั่งของอี้เหนียงนางเอกของเราก็กำลังเศร้าหมองเพราะเอาแต่คิดถึงจื่อจิงจนพ่อตาต้องเข้ามากระซิบให้หยางลู่ฉานได้รู้ว่าเจ้าต้องทำอะไรสักอย่างเพราะตอนนี้นางกำลังคิดถึงแฟนเก่าพระเอกของเราจึงใช้วิทยายุทธจัดการไปกระทืบไอ้เจ้าเต่าเหล็กที่เคยมาบุกหมู่บ้านจนแหลกเป็นชิ้นๆทำให้ในคืนเดียวกันนั้นนางจึงมอบรางวัลว่าให้เขาเนี่ยขึ้นมานอนกับนางได้ฮะหลังจากทำดีวันนี้ก็มาถึงจะเออนาลีขี่แล้วเออ เออ ทำไมรู้สึก บ้านสั่นไปทั้งบ้านนะและเมื่อฟ้าสางเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อกองทัพของจือจิงได้ยกพลเข้ามากระชั้นชิดหมู่บ้านก่อนจะดำเนินการยิงปืนใหญ่เข้าไปเซอร์ไพรส์จนสร้างความเสียหายให้กับหมู่บ้านและชาวเมืองน้องสามที่ตื่นตะลึงก็รีบวิ่งเข้ามาแจ้งให้กับหัวหน้าหมู่บ้านอย่างท่านพ่อของเขานั่นก็คือปรมาจารย์เฉินท่านพ่อหมู่บ้านกำลังโดนถล่มยายท่านดังมานั่งกินหมูจุ่มแต่เช้าหน่อยเด็กเนาะเด็กกองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้องมื้อเช้านั้นเป็นมื้อสำคัญเขาบอกกับช้างลู่ช้างและลูกสาวอย่างอี้เหนียง ว่าตัวของเขานั้นจะไปมอบตัวเพราะพวกเรานั้นดูเหมือนว่าจะถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏเมื่อพ่อมอบตัวแล้วก็ให้เจ้าทั้งสองคนนั้นรีบนำตราแปดเหลี่ยมเข้าไปยังเมืองหลวงและถามหาอาจารย์หลี่ณร้านนาฬิกาอิตาลีเมื่อพูดจบท่านอาจารย์เฉินก็ทุบโต๊ะปึ้งเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยพุ่งทะยานมุ่งตรงไปยังกองทัพก่อนจะเข้าไปบอกกับจ้านจือจริงว่าข้าจะมามอบตัวแต่ว่าเจ้าต้องปล่อยลูกๆทั้งสองของข้าแต่ว่ามีนะครับที่จือจิ้งไม่ได้ยอมเขาก็ตาหน้าว่าทั้งอี้เหนียงและลู่ฉางนั้นเป็นกบฏแถมยังก่อเหตุฆาตกรรมคนรักของเขาอย่างอมวยแคลร์มีหรือที่เขาจะยอมปล่อยไปได้ก่อนที่จะสั่งทหารเข้าไปตะลุมบอลแต่ดูเหมือนว่าพวกทหารหลายพันนายก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับสามจอมยุทธแห่งพิภพได้แต่ทางท่านอาจารย์เฉินก็บอกให้ทั้งสองคนนั้นรีบตรงไปยังเมืองหลวงพ่อจะจัดการต้านทานพวกมันไว้ให้ด้วยวิธีไปจี้จุดไอ้พวกพลทหารหอกจนพวกมันเนี่ยเส้นตึงเพราะไม่รู้จักออกกำลังกายนี่เนี่ยรู้จักไหมวิชานิ้วจิ้มทะลวงข้ามสหัสวรรษจิกกะดีวิชาลับจากอาจารย์กากาชิเออจือจิ้งเนี่ยก็โดนอัดสเละเลยนะครับและเมื่อเห็นว่าซื้อเวลาได้ลู่ช้างกับอี้เหนียงก็รีบเพ่นเพื่อฝ่าวงล้อมของพวกทหารเพื่อหวังจะไปเมืองหลวงให้ได้แต่ดูเหมือนว่าพวกทหารนั้นมันจะมีมากเกินไปทำให้พวกเขานั้นล่าช้าลงเรื่อยๆจนกระทั่งได้มีนกยักษ์บินโฉบหัวพวกเขามาทั้งพวกทหารท่านอาจารย์อีเหนียงและแม้แต่ลู่ช้างต่างก็พากันงงไปตามๆกันเพราะว่าไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเครื่องจักรปีกสวรรค์เครื่องประดิษฐ์สุดเทพของพี่ใหญ่นั่นเองซึ่งเขาก็บินมาพร้อมกับระบบปืนกลประทัดไฟและเครื่องทิ้งระเบิดระบบมือจับที่นอกจากจะต้องบินแล้วยังต้องทิ้งระเบิดเองอีกด้วยซึ่งเหตุการณ์ที่ลูกชายไม่ได้ความเข้ามาช่วยเหลือท่านพ่อและน้องสาวไอ้เนี่ยก็ทำให้ท่านปรมาจารย์เฉินถึงกับปลื้มในความเก่งกาจของลูกในด้านเทคโนโลยีเครื่องกลที่ตัวเองนั้นไม่เคยมองเห็นจนสุดท้ายด้วยความช่วยเหลือจากบุตรคนโตอย่างจ้าหยางก็สามารถช่วยเหลือทั้งน้องสาวและน้องเขยไปยังเมืองหลวงได้แถมตัวของเขายังได้สละตัวเพราะปีกสวรรค์นั้นรับน้ำหนักมากเกินไปไม่ได้เขาจึงโดดล่มลงมาด้านล่างเพื่อมอบตัวกับพวกทหารจนสุดท้ายเขาก็ถูกจับเข้าไปในเมืองและฝากขังไว้ในห้องขังเดียวกับคุณพ่อที่พ่อเขาเห็นหน้าพ่อของเขาแล้วก็นึกว่าพ่อนั้นจะด่าอีกเขาเลยพยายามหลบหน้าและบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนไม่ได้ความข้าขอโทษที่เป็นลูกเกิดมาไม่ได้เก่งเหมือนใครแต่คำพูดของคุณพ่อนั้นก็บอกว่าเขาต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายขอโทษเป็นความผิดของพ่อเองที่ไม่เคยมองด้านดีของลูกหวังแต่จะให้ลูกนั้นเป็นคนอย่างที่พ่อนั้นอยากให้เป็นบังคับลูกทุกอย่างโดยไม่ได้สนใจเลยว่าลูกนั้นจะรู้สึกยังไงพ่อขอโทษนะที่เป็นพ่อไม่ได้ความจนทำให้น้ำตาของจ้าหยางเนี่ยถึงกับไหลออกมาและสองพ่อลูกนั้นก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมในส่วนของอี้เหนียงและฉานลู่ฉางเมื่อเข้ามาถึงเมืองหลวงก็ไม่รู้แล้วว่าจะต้องไปยังไงต่อเพราะเมืองหลวงนั้นมันใหญ่มากเขาก็พยายามเดินหาร้านนาฬิกาอิตาลีจนกระทั่งไปพบเขาและได้โชว์ตราแปดเหลี่ยมให้กับเจ้าของร้านได้ดูโดยที่เขานั้นไม่รู้เลยว่าไอ้ตานี้เนี่ยมันเป็นตาท้าประลองสำนักแปดเหลี่ยม ซึ่งมีผู้ดูแลอย่างปรมาจารย์หลี่และถ้าเขาอยากเจอท่านอาจารย์เขาต้องจัดการศิษย์ร่วมสำนักเป็นจำนวนเจ็ดคนซึ่งพระเอกของเราก็หาได้หวั่นไม่จัดไปไม่หวั่นแม้มันมามากลู่ช้างก็ได้จัดการจอมยุทธทั้งเจ็ดล่วงลงไปในวันเดียวจนกระทั่งมาถึงท่านปรมาจารย์หลี่ที่เป็นคนใกล้ชิดกับท่านอ๋องผู้ดูแลเมืองเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าหมัดตระกูลเฉินนั้นเป็นหมัดที่ทรงพลังและละเอียดอ่อนเป็นมวยอ่อนที่ฝึกจิตและสุขภาพข้าอยากจะประลองกับเจ้าต่อหน้าท่านอ๋องโดยแลกมากับการตัดสินคดีเรื่องที่เขาและคนในหมู่บ้านนั้นถูกปักปำว่าเป็นกบฏเทียนหลี่ซึ่งท่านอ๋องเองก็ยอมรับข้อเสนอนะครับแต่มีข้อแม้ว่าถ้าฉางลู่ฉางนั้นแพ้เขาจะต้องถูกจับติดคุกข้อหาเป็นกบฏแต่ถ้าหากเจ้าชนะเจ้าก็คือผู้ฝึกวิทยายุทธจากหมู่บ้านที่มีศักดิ์ศรีได้เลื่องลืออย่างตระกูลเฉินและไม่นานนักการต่อสู้ที่เดิมพันหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะนั้นเกิดขึ้นเช่นไรจนท่านอ๋องถึงกับงงเอ้ามึงสู้กันเสร็จแล้วเหรอปรมาจารย์หลี่ที่เป็นคนสนิทก็เลยบอกว่าตัวของหยางลู่ฉางนั้นแต่ก่อนมีตุ่มสามบุปผาซึ่งเป็นตุ่มวิทยายุทธแต่มันก็แลกมากับสุขภาพที่ต้องตายในเวลาไม่นานและตอนนี้ตุ่มนั้นได้หายไปแล้วนั่นก็แสดงว่าเขาได้สำเร็จโคตรวิทยายุทธจากตระกูลเฉินทำให้การออกหมัดของเขานั้นในตอนนี้ไม่มีผลแพ้ชนะท่านอ๋องยิ่งฟังก็ยิ่งงงมันยังไงของมันวะเนี่ยแปลเอาเถอะยังไงมวยตระกูลเฉินนั้นก็สวยงามและแข็งแกร่งสมคำล่ำลือท่านอ๋องจึงมอบชื่อใหม่ให้กับมวยตระกูลเฉินโดยชื่อนั้นก็คือไทเก๊กและนี่ก็คือที่มาของตำนานหมัดมวยไทเก๊กหมัดเหล็กตันซึ่งเรื่องราวมันก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอ้าวเริ่มงงกันเลยดิยังงงเลยเพราะคนสปอยเนี่ยดูหนังก็งงเหมือนกันว่ามึงกล้าจบแบบนี้ได้ยังไงซึ่งสุดท้ายจริงๆเนี่ยทุกคนก็น่าจะเดาออกนะครับว่าทั้งท่านปรมาจารย์เฉินและลูกชายหัวเลี้ยวหัวต่อก็ได้ถูกปล่อยออกจากคุกและได้พากันกลับไปยังหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ทางการนั้นได้สร้างทางรถไฟอ้อมหมู่บ้านไปจนทำให้วินวินกันทั้งสองฝ่ายไร้การกระทบกระทั่งและเห็นว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์ชุดนี้จะมีด้วยกันสามภาคครับแต่ด้วยความที่ภาคสองเนี่ยมันทำออกมาห่วยค่ายหนังเลยไม่เอาเงินให้ผู้กำกับไปถลุงเล่นทำให้ทั้งคนดูและผู้กำกับต้องแป๊กกันไปตามๆกันเพราะถึงแม้ว่าฉากจบจะลงทิ้งท้ายไว้ว่าร่างกายที่บอบช้ำของไอ้เจ้าฟานจือจิงที่ถูกพลังนิ้วทะลวงข้ามสหัสวรรษนอนโอดโออยู่บนฟางนั้นกำลังถูกพาตัวเข้าไปสู่โรงงานลึกลับของหัวหน้าฝรั่งที่มีไว้เพื่อดัดแปลงร่างกายของมนุษย์ให้กลับกลายเป็นเครื่องจักรสังหารและเรื่องราวของ Tai chi hero ก็จบไว้จริงๆเพียงแค่นี้ก็ถือว่าผมสรุปหมดแล้วนะครับยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบสปอยแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในสปอยเรื่องหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยลากันไปก่อน See you again yesterday tomorrow บ๊ายบายครับ